ช่วงสุดท้าย Morning Big นะคะ สวัสดีคุณฟุ๊กค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นและกำลังเป็นประเด็นร้อนเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีผู้บริหารของมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ยเขามีการ
ค่ะ
ฮะ
เรียกร้องว่าทำไมงบวิจัยเนี่ยมีการจัดสรรออกมาเนี่ยไม่ยุติธรรมครับ บางมหาวิทยาลัยได้มากสุดถึง 4,000 ล้านนะฮะ บางมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะราชภัฏเนี่ยทำไมได้แค่
ฮะ
30 ล้านบาท แล้วบางทีบางมหาวิทยาลัยเขาได้เงินในการทำวิจัยไปเยอะก็จริง แต่งานวิจัยมันไม่เป็นผลสำเร็จก็ขึ้นหิ้งไว้บ้างก็ดีนะครับทำไมถึงแบ่งสรรปันส่วนกันไม่ได้เท่าเทียมขนาดนี้ อันนี้ก็ต้องมาถามกับคนที่ต้องบอกว่า ทำให้เรื่องนี้นะครับปูดขึ้นมาคืออาจารย์ออ
ฮะ
ค่ะ
ครับ
สนะอาจารย์ออสก็มองว่าเอ๊ะหลักการของการแบ่ง
การแบ่ง
มันทำไมไม่เท่ากันล่ะ
คือ 4,000 กับ 30 เนี่ย
เออ
กี่เท่า
มันไม่ถึง1 ใน 100นะท่านผู้ชม
เออ
แล้วทำไมในเมื่อเป็นสถาบันเหมือนกันอ่ะพูดง่ายเป็นมหาวิทยาลัยเหมือนกัน
อืมอืม
คุณเอาอะไรมาตัดสินใจว่าใครควรจะได้หลักพัน
อืม
ใครควรจะได้ใช้คำว่าแค่หลัก10 ล้านได้ไหม
หลายคนมองว่าทำไมถึงเราต้องถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าบางทีงานวิจัยบางตัวเนี่ยมันส่งผลต่อการพัฒนาประเทศพัฒนา
ฮะ
ค่ะ
นวัตกรรมใหม่ๆของประเทศไทยของเราแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกชะงักหรือถูกแช่แข็งบางทีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยอาจจะดีแต่ไม่มีเงินสนับสนุนมันไปต่อไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น
ฮะ ครับ
เราต้องคุยกับท่านอาจารย์คนนี้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะเราพูดคุยกันนะคะกับรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัย พุทธวงศ์นะคะเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐตอนนี้อาจารย์ออสอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ออสค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะขอถามอาจารย์ก่อนเลยว่างบงานวิจัยของแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยตัวเงินเนี่ยมาจากส่วนไหนคะอาจารย์คะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนพอดีเมื่อวานเนี่ยมีผู้ใหญ่โทรมาตำหนินิดหน่อยนะฮะแต่ว่า
ครับ
อุ๊ย
จุดเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้นมาจากมีการร้องเรียนอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ
ฮะ
ครับ
ทีนี้อาจารย์น็อตเนี่ยถือหมวก2ใบก็คือเป็นผู้ช่วยอธิการบดีม.เกษตรด้วยแต่ว่าให้สัมภาษณ์ในฐานะเลขาธิการศูนย์ประสานงานนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยเราก็รวมกลุ่มกันนะฮะประมาณ 50,000 กว่าคนนะครับทั่วประเทศนะครับทีนี้เนี่ยมันมีคนร้องเรียนแล้วงบวิจัยเนี่ย นะก็คืองบประมาณแผ่นดิน
อืม
ที่มาจากรัฐบาลที่เขาแบ่งนะครับซึ่ง เงินก็จะไปลงที่สำนักงานปลัด กระทรวงอวนะที่เขาเรียกว่าสปอวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแบ่งไปที่
ครับ
เรียกว่า PMU นะ PMU ก็คือ Program Management Unit นะตามภารกิจต่างๆเนี่ยเขาจะแบ่งไปนะครับซึ่งจะมีอยู่หลักๆก็คือ 4 PMU นะฮะแล้วก็จะมีภารกิจอยู่ประมาณ
ฮะ
15 หน่วย นะครับแล้วก็จะมีเงินส่วนหนึ่ง ประมาณ 30% ของงบวิจัยทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
นะฮะไปลงที่เป็นงบประมาณแผ่นดินไปที่แต่ละมหาวิทยาลัยแล้วก็มีการจัดสรรที่ไม่เท่ากันนะครับตาม
อืม
มือฝีไม้ลายมือในการที่จะดีเฟนงบประมาณนี้นะครับทีนี้มันก็เลยเกิด ความเหลื่อมล้ำก็คือว่าอาจารย์บางคนเนี่ยไปจบมหาลัยดังๆมาจากต่างประเทศแต่ว่าต้องไปรับใช้ทุนในมหาลัยเล็กๆนะมหาลัยราชภัฏราชมงคลหรือมหาลัยที่อยู่
ครับ
รอบนอกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มีความเก่งนะแต่ว่าทำไมงบประมาณมาที่มหาลัยเขามันน้อยเขาขอเงินจากมหาลัยเองก็ยากนะครับ
ครับ
แต่พอออกไปขอด้านนอกเนี่ยนะฮะคืองบประมาณวิจัยมันจะมีให้ขอด้านนอกด้วย
ครับ
ก็ตามPMU ครับมีอยู่ทั้งหมด 15 P ก็คือโปรแกรมครับปรากฏว่าพอไปแข่งเนี่ยก็ไม่ได้อีกนะฮะ
อืม
พูดง่ายๆก็คือคนที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะรู้จักกันมีเส้นสายมีอะไรอะไรพวกนี้นักข่าวก็เลยมาสัมภาษณ์อาจารย์น็อตนะฮะอาจารย์น็อตก็เลยเล่าให้ฟังนะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่อง
ครับ อา
อืม
จริงนะตำรวจยังมีตั๋วช้างเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการนักวิจัยไม่ต้องห่วงครับมีตั๋วช้างแน่นอน
อา ครับ
ฮะ
นะครับนี่ก็เลยเป็นประเด็นที่เปิดขึ้นมาซึ่งเงินงบประมาณแผ่นดินที่ไปลงที่มหาวิทยาลัยต่างๆรวมถึงลงที่ทั้ง 4 PMU เนี่ยเป็นเงินมูลค่ามหาศาล นะครับตอนนี้
ฮะ
เงินงบวิจัยอยู่ที่ประมาณ 1.3% ของ GDP ทั้งประเทศซึ่งมีแนวโน้มที่จะ
โอ้
2% ของ GDP ในปี 2570 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เงินบางก้อนไปลงที่มหาลัยใหญ่ระดับเกือบพันล้านมาระดับร้อยล้าน ในขณะที่มหาลัยเล็กๆได้30ล้านบางที่ได้20กว่าล้านนะฮะ
อืม โอ้
มันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำนะพอไปสมัครข้างนอกนะเช่น
ครับ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วเดี๋ยวโทรมาด่าจะมาอีกเช่น
โอ้ย
PMU ที่2อย่างเงี้ย PMU ที่2หรือซึ่ง PMU ที่2เนี่ยก็จะเป็นภารกิจที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะก็มีการเล่นพรรคเล่นพวกนะขอไปก็ไม่ได้นะครับ
ครับ อา
proposal ที่ส่งไปก็พอไม่ได้ปุ๊บนะปรากฏว่ามีงานที่ตัวเองส่งเนี่ยไปโผล่แล้วได้ทุนแต่ว่าเป็นชื่อคนอื่นก็คือเอา proposal นั้นไปให้คนอื่นลอกแล้วก็ไปขอแล้วก็ได้ทุนนะฮะนี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่อง
อืม
อืม
จริงในสังคมไทยครับ
อาจารย์อ๊อดพูดซะตรงประเด็นเลยนะครับทีนี้ผมอยากถามนิดนึงว่าถ้าเป็นในมุมมองของอาจารย์อ๊อดเนี่ยควรจะแบ่งงบวิจัยเนี่ยเป็นยังไงครับหลักการในการแบ่งงานวิจัยขนาดมหาวิทยาลัยหรือแบ่งตามพรรคพวกดีฮะ
คือตอนนี้เนี่ย มันมีสองมันเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนนะก้อนที่หนึ่งก็งบประมาณแผ่นดินไปลงที่แต่ละมหาวิทยาลัยเองนะมหาวิทยาลัยที่
อืม
มีฝีไม้ลายมือนะถึงแม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยขนาดเล็กเขาก็ defend เอางบประมาณเข้ามาได้ทีนี้มันก็เป็นการเมืองในมหาวิทยาลัยแล้วเขาจะให้ใครนะฮะแต่ละคน
อืม
ก็ตามความสามารถหรือตามพรรคพวกอันนี้ก็จะเป็นปัญหาภาย
ครับ
แต่ปัญหาภายนอกเนี่ยที่เขามาร้องเรียนก็คือที่มันเป็นลง PMU แต่ละแห่งเนี่ยครับนะฮะเช่น P1 ถึง P6
ครับ
เป็นภารกิจในด้าน สังคมนะหรือว่าไป P7 ถึง P16 P9 นะโทษทีนะ P7 ถึง P9 เนี่ยนะเป็นสังคมสูงวัยเป็นเรื่องของสังคมคุณภาพด้วย คือเวลาไปขอพวกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็เลย
ครับ
เป็นอิสระของ ของแต่ละ PMU แต่ละ unit นะที่เขาจะตั้งคณะกรรมการมาคัดเลือกซึ่งคณะกรรมการก็จะมาจากไหนก็จะมาจากมหาลัยใหญ่ๆเหมือนเดิม
อืม
อื
นะฮะเพราะนั้นเขาก็เอา
อ๋อ
ม
ใครล่ะครับก็เหมือนเนชั่นอ่ะก็ถ้ารู้จักกันก็จะแบบยิ้มให้กันหน่อยอ่ะเข้าใจไหมฮะเขาก็
ครับ ครับ
มหาลัยเล็กเนี่ย
<laughs> ฮะ
เอาเงินไปที่มหาลัยเล็กๆนะเช่นอาจารย์อยู่มหาลัยราชภัฏกอไก่ได้เงินงบประมาณมา15
เออ
ล้านสมมตินะฮะ
ครับ
อาจารย์ในนั้นมีอยู่ประมาณ 2,000 คนก็แย่งกัน 15 ล้านนี่แหละ
อืม
แล้วก็ต้องออกมาขอข้างนอกนะฮะมาขอข้างนอกเช่นมาขอที่PMU
เออ
ที่2อย่างเงี้ย
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
ส่ง proposal ขึ้นไปปุ๊บคณะกรรมการตรวจ proposal ตรวจโครงการที่จะให้เงินทุนวิจัยก็เป็นมาจากมหาลัยใหญ่เขามีคนจากมหาลัยเป็นปัจจุบันเขาก็เอาพวกเขา
อืม
นะแล้วคนตัวเล็กๆไปจบ แมนเชสเตอร์จบฮาร์วาร์ดออกฟอร์ดนะบอกว่าฉันก็มีความสามารถนะฉันก็ไม่ได้เขาก็ไม่มีทางออกเขาก็เลยมาร้องเรียนนะครับ
ฮะ
ครับ
นี่ก็คือประเด็นนะฮะแล้วก็มันก็ออกมาสู่สังคมนะซึ่งก็เป็นนานๆนักข่าวอุดมศึกษาก็จะออกมาตั้งแต่ปริญญาเอกปลอมแล้วก็ซื้องานวิจัยแล้วก็มาเรื่องนี้แหละนะตัวช้างในเรื่องของงบวิจัยนะครับ
ครับ อืม ครับ
โอ้อาจารย์อ๊อดยกตัวอย่างงานวิจัยที่มองว่าดีแต่ไม่มีงบสนับสนุนหน่อยได้ไหมครับ ว่ามัน ทำไมถึงถูก ไม่ได้รับการสนับสนุนนะฮะ
อ๋อ ครับก็จะมีหลายกลุ่มนะฮะเช่นบางทีเนี่ย แต่ละ unit แต่ละ PMU เขาก็จะตั้งเป้าไว้นะฮะเช่น เรื่องทางด้านสังคมศาสตร์นะฮะเช่นเรื่องการเมืองเมืองน่าอยู่
ครับ
การกำจัดความยากจนอะไรประมาณนี้ซึ่งมันน่าจะเป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยในท้องถิ่นนะฮะก็คือ
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏที่เขาจะต้องดูแลตรงเนี้ยนะครับแต่คนที่ได้ก็จะเป็น ใหญ่ๆอ่ะแต่ว่าเป็นคณะทางด้านสังคมนะ
ครับ
คือพยายามเลี่ยงไม่เอ่ยชื่อมหาลัยเพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ช่วยที่แบบดีโดน
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
ด่าเหมือนกัน
ครับ
ก็มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนมหาลัยที่มีภารกิจดูแลท้องถิ่นราชภัฏแต่ละที่เขาใช้สำหรับการดูแลท้องถิ่นนะครับ
ครับ
นะแต่ว่ามหาลัยยักษ์ใหญ่คณะสังคมอะไรก็ไปแย่งเขาอีกอันนี้ก็ P13 P14 P15 เนี่ยก็โดนแย่งใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
บางคนถามว่าเอ๊ะมันน่าสนใจเหรอมันก็เป็นงาน ในภารกิจของชาติที่เขาตั้งไว้ครับว่า
อืม
เรื่องการจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำแบบมีเงินก้อนนี้ให้นะฮะแต่ว่าพอไปขอแล้วก็โดนมหาลัยยักษ์ใหญ่เนี่ยเขาแย่งไปนะครับก็มีหลายตัวนะฮะสังคมสูงวัยอย่างเงี้ยนะฮะถ้าไม่รวมถึงวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ขั้นสูงอะไรเงี้ยก็แน่นอนครับเสร็จ จุฬามหิดลธรรมศาสตร์เกษตรเสร็จพวกเราอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมหาลัยราชมงคลที่เป็นเทคโนโลยีต่างๆก็หมดโอกาสพอเขาไปขอเงินจากงบประมาณแผ่นดินที่แบ่งมาที่มหาลัยเองก็มีน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะโฟกัสเจาะจงไปเนี่ยค่อนข้างลำบากหรือแม้แต่ ยุทโธปกรณ์ในการป้องกันประเทศอย่างเงี้ย
ฮะ
นะฮะซึ่งเป็นทุนวิจัยที่มาลงที่สำนักงานปลัดเอง นะฮะก็ต้องมีโจทย์มาจากทางกองทัพกองทัพก็เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องถ้าดูข่าวจะนอตเนี่ยก็มีข้อขัดแย้งเยอะแยะพอทำงานวิจัยขึ้นหิ้งแล้วก็จะนำไปสู่ห้างนะก็เกิดคอนฟ lict นะฮะก็คือเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างที่ต้อง
ครับ
มีเรื่องของความมั่นคงหรือกลาโหมเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยตัวนี้ก็เกิดปัญหากันก็เอาเรื่องของมาตรฐาน standard มาจับงานวิจัยมาทำแค่ปีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่รับจ้างทำวิจัยมันก็เกิดปัญหาเยอะแยะเพราะฉะนั้นในวงการนักวิจัยเองเนี่ยปัญหาเยอะค่อนข้างซับซ้อนแต่ถ้าเอาจากประสบการณ์จริงของอาจารย์น้อยที่ไปเจอเนี่ยก็จะมีเรื่องระบบเส้นสายพรรคพวก ต่อให้proposal หรือหัวข้อไม่ค่อยดีแต่พวกดีก็ได้เงินเช่นกันนะครับ
ฮะ
ครับ
หรือบางกลุ่มวิจัยชี้ไปเลยว่าจะเอาศาสตราจารย์คนนี้
อืม
โอ้โห
ครับฮะฮะ
ง่ายๆเหมือนตัวตึงที่เป็นสอที่มาเล่นการเมืองอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้ก็จะชัด
ฮะฮะ
เหมือนอาจารย์วรเจตน์เครดิตได้โปรดเกล้าศาสตราจารย์ใช้เวลากี่ปีนะครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับนะฮะ
ครับ
ครับ
โอเคครับอาจารย์อ๊อดครับวันนี้ขอโทษทีครับเวลามีน้อยนะครับยังไงขอขอบคุณนะครับอาจารย์อ๊อดนะครับเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์อ๊อดค่ะวันนี้เห็นปัญหานะคะขอบคุณค่
ยินดีครับ
ครับ
ะ